สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับครูนุชอีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะเรียนรู้กันในหน่วยต้นไม้ที่รักค่ะเด็กๆ แต่วันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ประกอบอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์นั่นก็คือใบไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม ครูนุชจะให้เด็กๆฟังจังหวะกันก่อนนะคะ โดยครูนุชจะกำหนดท่ากระโดดสลับเท้าแบบนี้ค่ะ แล้วให้เด็กๆทำท่าทางไปพร้อมกับจังหวะการเคาะนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ถ้าครูนุชเคาะช้าๆ ให้เด็กๆกระโดดสลับเท้าอย่างช้าๆ ถ้าครูนุชเคาะเร็วๆ ให้เด็กๆกระโดดสลับเท้าอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าครูนุชเคาะสองครั้งติดกัน ให้เด็กๆหยุดการเคลื่อนไหวทันทีนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เด็กๆยืนขึ้นค่ะ หาพื้นที่ของตนเองนะคะ เด็กๆกางแขน หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ไม่มีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างๆนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆตั้งใจฟังจังหวะนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือใบไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ ครูนุชมีใบไม้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะต้อง เตรียมใบไม้ของตนเองนะคะ ใบไม้ที่อยู่รอบๆบ้าน มาคนละหนึ่งใบแบบนี้ค่ะ เอามาเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูนุชจะบอกแล้วให้เด็กๆเคลื่อนไหว ไปพร้อมๆกับใบไม้นะคะเด็กๆ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะว่าครูนุชจะบอกให้เด็กๆทำท่าทางอะไร เด็กๆทุกคนถือใบไม้ค่ะ เด็กๆทุกคนมีใบไม้อยู่ในมือแล้วนะคะ เดี๋ยวครูนุชจะเคาะจังหวะไปด้วย แล้วก็จะบอกเด็กๆไปด้วยนะคะว่าให้ทำท่าทางอะไรไปพร้อมๆกับใบไม้ใบนี้ค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เด็กๆสะบัดใบไม้สูงสูง สะบัดใบไม้สูงสูง สะบัดใบไม้ต่ำๆ สะบัดใบไม้ต่ำๆ สะบัดใบไม้ไปข้างซ้าย สะบัดใบไม้ไปข้างขวา สะบัดใบไม้ไปข้างหน้า สะบัดใบไม้ไปข้างหลัง อีกรอบนะคะเด็กๆ สะบัดใบไม้สูงๆ สะบัดใบไม้ต่ำๆ สะบัดใบไม้ไปด้านซ้าย สะบัดใบไม้ไปด้านขวา สะบัดใบไม้ไปข้างหน้า สะบัดใบไม้ไปข้างหลัง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปให้เด็กๆนั่งลงนะคะ นั่งลงแล้ว บีบนวดแขนของตนเองค่ะ บีบนวดแขน บีบนวดขาของตนเองค่ะ บีบนวดขา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ประกอบอุปกรณ์นั่นก็คือใบไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆจะได้เคลื่อนไหวร่างกายส่วนต่างๆ ได้ฟังและได้ปฏิบัติตามจังหวะ และที่สำคัญเด็กๆก็ได้เคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์ไปด้วยนั่นก็คือใบไม้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ